สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมาพบกับเรื่องหมูหมู Channel นะครับ มาพบกันทั้ง2ช่องทางเช่นเดิมนะครับทาง YouTube ก็เรื่องหมูหมู Channel นะครับทาง Facebook ก็เรื่องหมูหมูแฟนเพจนะครับ สำหรับที่ท่านใดเข้ามาติดตามนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้ง2ช่องทางกันด้วยนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับการสนทนาเรื่องหมูหมูนะครับ จาก เลี้ยงหมูแบบบ้านๆนะครับแต่จะพาบริหารแบบมืออาชีพนะครับไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับก็ เสียงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับพอดีเป็นหวัดนะครับก็มีอาการเป็นหวัดลงคอนะครับก็ได้ห่างหายไปช่วงหนึ่งนะครับแต่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาสนทนากันเรื่อง หมูนะครับลูกหมูอย่านมแล้วต้อง มีวิธีปฏิบัติต่อลูกหมูอย่างไรนะครับหลังจากอย่านมนะครับจะมีวิธีปฏิบัติหรือสิ่งที่ต้องทำกับลูกหมูอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยสนทนากันนะครับ อย่างแรกนะครับ ลูกหมูจะต้องนะครับมีอายุนะครับ20ถึง28 วันขึ้นไปนะครับทำไมถึงมี20และต้องมี28นะครับถ้าลูกหมูสุขภาพดีแข็งแรงนะครับตัวโตนะครับ น้ำนมแม่เริ่มหดหายนะครับ เราก็สามารถออก อย่านมนะครับออกนมตั้งแต่ช่วงอายุ20 วันเป็นต้นไปได้นะครับเพื่อนะครับฝึกการกินอาหารด้วยตัวเองนะครับกินน้ำกินอาหารด้วยตัวเองโดยไม่มีน้ำนมนะครับลูกหมูจะเติบโตนะครับสมวัยนะครับเช่นเดิมนะครับแต่ถ้าลูกหมูเรายัง ขนาดยังไม่ได้มาตรฐานหรือน้ำนมแม่ยังเพียงพออยู่เราก็สามารถออกช่วงท้ายๆช่วงวันที่ 27 28 ได้นะครับ เพื่อจะได้ สมบูรณ์พันธุ์ ตามมาตรฐานนะครับที่เราได้ตั้งเกณฑ์ไว้นะครับ ลูกหมูชุดนี้ก็ออกนม อยู่ในช่วง 26 วันนะครับ ผมก็ได้ออกนมเลยนะครับเพราะว่าเขาเริ่มกินอาหารเลียรางเป็นตั้งแต่อยู่ในคอกแม่แล้วนะครับที่ใส่น้ำอยู่แบบนี้ก็เพราะว่าก๊อกน้ำตัวนี้อาจจะสูงหน่อยเพราะว่าเป็น คอกเฉพาะกิจนะครับที่ เอาไปเลี้ยง ลูกสุกรทดแทนนะครับเป็นแม่พันธุ์ทดแทนก็เลยใช้คอกนี้นะครับ นะครับ สิ่งที่ต้องปฏิบัตินะครับสิ่งที่หนึ่งก็พูดมาครับก็คืออายุลูกหมูจะต้องมีอายุตั้งแต่ 20 ถึง 28 วันถึงจะหย่านมได้นะครับ สิ่งที่2นะครับคือการเตรียมนะครับเตรียมคอกนะครับการเตรียมคอกนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นปูนพื้นสแลตนะครับ จะต้อง โรยปูนขาวทิ้งไว้สัก1วันเป็นอย่างน้อยเพื่อการฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่2คือการเตรียมน้ำเตรียมอาหารนะครับน้ำอย่างน้อยๆในก๊อกในรางแบบนี้จะต้องพร้อมนะครับเพื่อให้ลูกหมูกินนะครับ สามอาหารนะครับตัวนี้ใน ข้อย่อยในหัวข้อที่2นะครับก็คือ การเตรียมคอกน้ำอาหารนะครับอาหารจะต้องเป็นอาหารเม็ด ตอนช่วงแรกเกิดนะครับ ผสมกับเบอร์หนึ่งได้เลยนะครับเพื่อฝึกให้กินเบอร์หนึ่งไปในตัวเพราะว่า หลังจากที่เราอนุบาลนะครับเขาจะขึ้นคอกด้วยการใช้เบอร์หนึ่งเลยนะครับถ้าเราไป ให้แต่ อาหารเม็ดนมแรกเกิดนะครับ เขาไปกินเบอร์หนึ่งเดี๋ยวอาจจะมีการท้องเสียหรือเปลี่ยนถ่ายเบอร์ทันทีมันอาจจะทำให้ระบบ ย่อยอาหารปรับตัวไม่ทันนะครับ ข้อต่อมานะครับก็เป็นข้อที่3นะครับ ก็ เป็นการเพิ่มวิตามินนะครับวิตามินบำรุงนะครับให้กับเขานะครับตัวนี้เราอาจจะให้ก่อน หย่านมสัก 3-4 วัน 3-5 วันได้นะครับตัวนี้หรือให้วันที่หย่านมเลยก็ได้เพื่อเสริมวิตามินนะครับใช้เป็นคาโตซานนะครับสำหรับลูกหมูนะครับเพื่อจะได้เพิ่มนะครับเพิ่มความ เจริญพันธุ์นะครับความหิวโหยนะครับคือการกระตุ้นการอยากอาหารมากขึ้นนะครับจะทำให้ลูกหมูกินอาหารได้มากขึ้นหรือ หัดได้กินเร็วขึ้นนะครับ นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ทำกับ ลูกหมูนะครับลูกหมูที่อยู่ในช่วงเวลา หย่านมนะครับ ก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับที่เราต้องเตรียมต้องทำกันนะครับก็อย่าลืมนะครับระบบไฟยังจำเป็นอยู่ให้ความอบอุ่นนะครับให้ความอบอุ่นแก่เขานะครับ นานๆไปเดี๋ยวลูกเติบโตได้สักอนุบาลถ้ายังไม่ขึ้นคอกก็ใช้เปลี่ยนเป็นหลอดไฟไล่ยุงนะครับแต่ความร้อนยังใช้อยู่นะครับ ลูกหมูนะครับนี่คือลูกหมูหย่านมได้2 วันนะครับเจริญเติบโตสมวัยจริงนะครับ ชุดนี้มีคนจองแล้วนะครับมีคนเจ้าของแล้วนัดรับประมาณพรุ่งนี้นะครับ เมื่อลืนนะครับตัวนี้นะครับ ลูกหมูสวยมากนะครับวันนี้เราพาน้องๆหย่านม นะครับ ก็หย่านมได้2 วันแล้วแต่ว่ามาทำคลิปทีหลังนะครับ แม่เขาก็ไปขึ้นซองเรียบร้อยนะครับเข้าซอง ยืนนะครับ เราต้องนะครับมีวิธีนะครับ มันสังเกตอาการนะครับในช่วงระยะเวลา 3-5 วันแรกนะครับเพราะว่าลูกหมูเมื่อขาดแม่นะครับเขาอาจจะ ตกใจนะครับแล้วก็กรีดร้องหาแม่นะครับอาจจะเกิดสภาวะช็อกนะครับเฉียบพลันได้นะครับแล้วก็เราได้เปลี่ยน ที่อยู่นะครับอาจจะเป็นพื้นปูนแบบนี้อาจจะมีความเย็นนะครับสุขภาพหมูก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเราก็ หมั่นสังเกตอาการนะครับหมั่นสังเกตอาการแล้วก็ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อจะให้ลูกหมูมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะครับ จะได้ไม่ต้องสูญเสียหรือมาแก้ไขในการใช้หยูกใช้ยาทีหลังนะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะครับการอนุบาลลูกหมูนะครับการอนุบาลลูกหมูจะต้องอนุบาลอย่างน้อยๆ 5-10 วันนะครับ5ก็คือถ้ามีความจำเป็นที่ต้อง รีบปล่อยหรือว่าลูกหมูตัวโต สุขภาพดีแข็งแรงก็สามารถปล่อยในวันที่5ได้ อย่างชุดนี้นะครับแต่ถ้าลูกหมูยังดูตัวเล็กๆหรือว่ายังปรับสภาพต่างๆที่ อยู่กับคอกใหม่นะครับที่หลังจากหย่านม ยังไม่ได้ก็ต้องรอสัก10วันนะครับไม่เกิน10วัน นะครับเพื่อจะได้ปรับสมดุลทางด้านร่างกายจิตใจของเขานะครับเพื่อจะได้ ปรับต่อสภาวะข้อขุนนะครับคอกหมูขุนได้ เพราะส่งต่อไปสภาพคอกขุนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าลูกหมูไม่ได้รับการอนุบาลหรือได้รับการอนุบาล น้อยนะครับจะทำให้ลูกหมู เกิดสภาวะไม่คุ้นชินกับสถานที่นะครับอาจจะปรับตัวปรับร่างกาย ได้ไม่ดีนะครับก็จะทำให้มีอาการเจ็บป่วยท้องเสียนะครับไอนะครับ ก็จะมีหลายๆอาการตามมานะครับดังนั้นนะครับการอนุบาล นะครับหลังการหย่านมเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องทำนะครับก่อนถึงส่งมือลูกค้าหมูผมอย่างน้อยๆต้องมีอายุ35วันนะครับอาทิเช่นตอนนี้หย่านม28วันนะครับผมก็อนุบาลอีกสัก7วันเป็น35วันเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันทั้ง2ช่องทางกันด้วยนะครับไว้พบกันใน EP ต่อไปนะครับว่าผมจะมาสนทนาเรื่องหมูหมูกันเรื่องใดนะครับเรื่องต่อไปก็ เกี่ยวกับลูกหมู แม่หมูก็ค่อยติดตามกันนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วมันจะแจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆที่ผม นำมาลงมาแชร์นะครับเพื่อจะให้ทุกคนฝึกประสบการณ์จากคอกบ้านบริหารแบบมืออาชีพไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ